สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมมีซีรีส์ Tales from the Crypt จะมาเล่าให้ฟังอีกแล้วครับ โดยที่ในตอนแรกนี้จะมีชื่อตอนว่า Werewolf Concerto ท่ามกลางความมืดมิดของยามค่ำคืน มิสเตอร์เบลลี่กำลังวิ่งหนีบางสิ่งบางอย่างที่ไล่ตามเขามาอย่างไม่ลดละ แต่ไม่ว่าจะวิ่งหนีสักเท่าไหร่มิสเตอร์เบลลี่ก็ไม่สามารถหนีรอดมันได้พ้น อสูรกายตัวร้ายได้เผยร่างที่แท้จริงของมันว่ามันคือมนุษย์หมาป่า ก่อนที่มันจะกระชากศีรษะของมิสเตอร์เบลลี่จนขาดกระจาย พร้อมกับส่งเสียงร้องโหยหวนราวกับผู้ชนะ มิสเตอร์เบลลี่ถือว่าเป็นเหยื่อรายที่ 3 ของพื้นที่แถบนี้ หลังจากที่เขามาเข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งทำให้บรรดาแขกคนที่เหลือต่างพากันหวาดกลัว แต่พวกเขาก็ไม่สามารถหนีไปที่ไหนได้เพราะเหตุการณ์โคลนถล่มและทำให้ทุกคนที่อยู่ในโรงแรมตัดขาดจากโลกภายนอก ในเวลาต่อมาอองตวนผู้จัดการโรงแรม ได้เข้ามาปลอบใจบรรดาแขกที่เข้ามาพักในโรงแรม โดยอองตวนมั่นใจมากว่านี่เป็นฝีมือของมนุษย์หมาป่า และพวกเราถือว่าโชคดีมากที่มีนักล่ามนุษย์หมาป่ามาพักในโรงแรมในคืนนี้ด้วย อองตวนได้ทำการจ้างวานนักล่ามนุษย์หมาป่า ให้แฝงตัวปะปนอยู่กับพวกแขก เพื่อตามหาว่าใครกันแน่ที่เป็นมนุษย์หมาป่าตัวจริง ซึ่งถ้าพวกเขากำจัดคนคนนั้นได้ทุกคนก็จะปลอดภัย แน่นอนว่าเรื่องราวของมนุษย์หมาป่านั้น อาจจะเป็นเรื่องเหลวไหลสำหรับแขกบางคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมิสเตอร์เฮิร์ตที่คิดว่าเรื่องมนุษย์หมาป่านั้นเป็นเรื่องหลอกลวง เขาเชื่อว่าจะต้องมีฆาตกรต่อเนื่องที่อยู่เบื้องหลังของเรื่องราวทั้งหมด ท่ามกลางความวุ่นวายของผู้คนภายในโรงแรม ไลโคชายหนุ่มรูปหล่อก็ได้ทำความรู้จักกับเจนิสนักเปียโนชื่อดัง ทั้งคู่ดูเหมือนจะพูดจาเข้าขากันได้เป็นอย่างดี ซึ่งขัดกับบรรยากาศรอบตัวเขาที่เต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจ เพราะหนึ่งในพวกเขาคนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นมนุษย์หมาป่าก็ได้ มีจังหวะหนึ่งไลโคได้แอบมาคุยกับบาร์เทนเดอร์ของโรงแรม เพื่อสอบถามข้อมูลว่าใครที่น่าจะเป็นนักล่ามนุษย์หมาป่า เช้าวันต่อมาไลโคได้เดินมาทักทายกับเมอร์ซิเดสซึ่งเธอมาพักที่โรงแรมแห่งนี้พร้อมกับสามีของเธอ และสามีของเมอร์ซิเดสคนนี้นั้นก็เป็นเพื่อนสนิทกับมิสเตอร์เบลลี่ด้วย และนั่นก็อาจจะพอยืนยันได้ว่าพวกเขาไม่น่าจะใช่มนุษย์หมาป่าตัวจริง สังเกตได้จากรูปถ่ายในคืนพระจันทร์เต็มดวงของพวกเขา ในขณะที่ไลโคกำลังพูดคุยอยู่กับคุณนายเมอร์ซิเดส เขาก็เริ่มมีปากเสียงกันกับคาวคู่อริของเขา โดยที่ในอดีตของคนทั้งคู่มีเรื่องราวที่ไม่ลงรอยกัน และทำให้คาวรู้สึกไม่ถูกชะตากับไลโคอย่างที่เห็น ในเวลาต่อมาไลโคได้เดินทางไปหาเจนิสที่ห้องและพบว่าเธอหายตัวไป ก่อนที่ไลโคจะได้ยินเสียงอึกทึกคึกโครมที่ด้านนอก ไลโคจึงได้เหลือบไปมองด้านนอกและได้พบกับคาวที่กำลังวิ่งไล่ตามมิสเตอร์เฮิร์ตเข้าไปในป่า ไลโคที่เห็นแบบนั้นจึงได้ตัดสินใจวิ่งไล่ตามคนทั้งคู่เข้าไปทันที เมื่อไลโควิ่งตามเข้ามาในป่าเขาก็ได้พบกับมิสเตอร์เฮิร์ตซึ่งมิสเตอร์เฮิร์ตชักปืนขึ้นมาตั้งใจจะยิงใส่ไลโค แต่ทว่าไลโคก็พุ่งเข้าไปต่อสู้กับเขาแล้วแย่งปืนมาได้สำเร็จ ไลโคได้สังเกตเห็นกระเป๋าสะพายของเขาที่ตัวของมิสเตอร์เฮิร์ตเขาจึงได้ทำการลั่นไกใส่มิสเตอร์เฮิร์ตเพราะคิดว่ามิสเตอร์เฮิร์ตน่าจะเป็นมนุษย์หมาป่า หลังจากนั้นไลโคก็ลองเปิดกระเป๋าของเขาดูและพบกับเงินจำนวนมหาศาล เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านั้นเมื่อความจริงได้เปิดเผยออกมาว่าแท้จริงแล้วมิสเตอร์เฮิร์ตก็คือทหารนาซีที่หนีสงครามมา เขาถูกเปิดโปงโดยเขาเพื่อแลกกับเงินมหาศาล ก่อนที่มิสเตอร์เฮิร์ตจะตามไปฆ่าเขาเพื่อชิงเอาเงินมา แต่เรื่องราวของทั้งคู่นั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับมนุษย์หมาป่าเลยแม้แต่น้อย บาร์เทนเดอร์ได้เข้ามาบอกกับไลโคว่าเจนิสนั้นอยู่ในห้องของเธอตลอดไม่ได้ออกไปไหน ซึ่งนั่นก็ทำให้ไลโครู้สึกแปลกใจมาก เพราะเขาเพิ่งจะเข้าห้องของเจนิสไปแล้วไม่ได้พบใครเลย และนั่นก็ทำให้ไลโคตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะเป็นเจนิสที่เป็นมนุษย์หมาป่า ไลโครีบบุกไปหาเจนิสที่ห้องแต่เขาก็ยังไม่พบใคร ก่อนที่ท้องฟ้าจะเผยให้เห็นคืนพระจันทร์เต็มดวงอีกครั้งทำให้ไลโคค่อยๆกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าตัวจริง มีแม่บ้านของโรงแรมเข้ามาเห็นไลโคตอนที่เขากลายร่างพอดี เธอจึงถูกไลโคจับหัวกระแทกเข้ากับเปียโนซ้ำๆย้ำๆ แต่ที่น่าแปลกก็คือเปียโนตัวนั้นไม่มีเสียงออกมาเลยแม้แต่เสียงเดียว ไลโคจึงได้จัดการลองเปิดเปียโนตัวนั้นดู ปรากฏว่าภายในนั้นเต็มไปด้วยดินจากหลุมฝังศพ กลับกลายเป็นว่าแท้จริงแล้วเจนี่ก็คือแวมไพร์ ซึ่งนั่นก็ทำให้ไลโคถึงกับส่งเสียงร้องโหยหวนออกมา เพราะว่าผู้หญิงที่เขาชอบกลับกลายเป็นคู่อริของเขาไปซะได้ ในโลกของปีศาจมนุษย์หมาป่ากับแวมไพร์ไม่มีทางอยู่ร่วมกันได้ แต่ในขณะที่ไลโคกำลังส่งเสียงร้องโหยหวนอยู่นั้น เขาก็ถูกเชิงเทียนที่ทำจากเงินแทงจนทะลุหน้าอกทำให้ไลโคค่อยๆคืนร่างกลับกลายเป็นมนุษย์ตามเดิม ซึ่งคนที่แทงไลโคก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นเจนิสที่ไหวตัวทันและวางแผนการนี้มาเพื่อฆ่าไลโคโดยเฉพาะ เจนิสได้บอกกับไลโคว่าเธอชอบเขา แต่ชอบในรูปแบบของอาหารมากกว่า ก่อนที่เจนิสจะจัดการฝังเขี้ยวลงไปบนร่างของไลโค ก็เป็นอันจบตอนนี้ครับ ตอนที่2 Curiosity Kill เป็นเรื่องราวของแจ็คและซินเทียสองสามีภรรยาสูงวัยที่อยู่กินกันมา 45 ปีแล้ว โดยที่ทั้งคู่ตัดสินใจมาตั้งแคมป์ร่วมกับแฮร์รี่ เพื่อนร่วมรบสมัยสงครามของแจ็คพร้อมกับลูซิลภรรยาของเขา จากบทสนทนาของพวกเขาทำให้เราได้รู้ความจริงว่า ชีวิตคู่ของแจ็คและซินเทียนั้นเต็มไปด้วยความขมขื่นมาก พวกเขามีปัญหาระหองระแหงกันตลอดระยะเวลา 45 ปีที่ผ่านมา แต่ก็ยังก้ำกลืนฝืนทนครองคู่กันมาจนถึงทุกวันนี้ ซินเทียนั้นบ่นไม่ยอมหยุดที่แจ็คพาเธอมาลำบากกลางป่า ซึ่งเธอแทบจะไม่มีอะไรกินเลยนอกจากพืชพันธุ์เสนเคงพวกนี้ ไหนจะเรื่องของยุงและแมลงที่โคตรจะน่ารำคาญ นี่ยังไม่นับรวมเสียงหมาโง่ๆของแฮร์รี่และลูซิลอีก ซินเทียนั้นแทบอยู่ต่อไปไม่ไหวและอยากจะขับรถกลับให้รู้แล้วรู้รอด ซึ่งแจ็คเองก็เอือมระอากับภรรยาของเขาและพยายามต่อปากต่อคำเหมือนกัน แจ็คได้บอกกับซินเทียว่าหัวเด็ดตีนขาดยังไงเขาก็จะไม่ยอมกลับบ้าน เพราะนี่เป็นคำชวนจากแฮร์รี่เพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของเขา ถึงกระนั้นแล้วซินเทียก็ควรจะทำตัวให้มีมารยาทซะบ้างซึ่งแน่นอนว่าแฮร์รี่และลูซิลนั้นได้ยินเสียงพวกเขาทั้งคู่ทะเลาะกัน ลูซิลรู้สึกปวดหัวว่าคู่สามีภรรยาคู่นี้ดูไม่น่าคบเอาซะเลย แต่ทว่าแฮร์รี่ก็บอกกับภรรยาของเขาว่า นี่เป็นเรื่องที่เขาจำเป็นต้องทำ ในอดีตแจ็คเคยมีบุญคุณกับเขามาก และเคยช่วยชีวิตเขาในช่วงสงครามโลกด้วย การที่ชวนแจ็คมาตั้งแคมป์ในครั้งนี้ถือว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณของเพื่อน สถานการณ์ของพวกเขาเริ่มเกิดความไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้น เมื่อซินเทียสังเกตเห็นว่าลูซิลมีท่าทางลับๆล่อๆ เกี่ยวกับการปรุงน้ำยาสูตรพิเศษของเธอ ซินเทียเริ่มโวยวายคู่สามีภรรยา และโทษแฮร์รี่กับลูซิลว่าพาเธอมาลำบากที่นี่ แจ็คที่ได้ยินแบบนั้นก็น่าเสียทันทีเหมือนกับว่าเขาถูกเมียหักหน้า ซินเทียจึงได้บอกกับแจ็คว่าเธอไม่แคร์ ต่อให้เธอจะต้องฆ่าแจ็คเพื่อกลับบ้านเธอก็จะทำ เธอยังอธิบายต่อไปอีกว่าเธอจะตัดพงสวรรค์ของแจ็ค เพราะถึงแจ็คมีไว้มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร เพราะแจ็คไม่เคยใช้มันกับเธอมา 20 กว่าปีแล้ว แจ็คที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับเครียดจัดจนคว้าวอดก้ามาดื่ม แฮร์รี่รีบเข้ามาห้ามแจ็คเอาไว้และบอกว่าอย่าทำเสียเรื่อง เขาบอกให้แจ็คอดทนรอต่อไปอีกสักนิด แล้วแจ็คก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างที่แจ็คอยากใช้ในตอนที่ไม่มีซินเทียอยู่แล้ว ทั้งสองคนได้พูดคุยกันโดยที่ไม่รู้ว่าซินเทียแอบฟังพวกเขาอยู่ ซึ่งนั่นก็ทำให้ซินเทียรู้สึกสงสัยว่าพวกเขาจะทำอะไรกับเธอกันแน่ ซินเทียได้ตัดสินใจแอบตามรอยของแจ็คและแฮร์รี่เข้าไปในป่า ก่อนที่ทั้งคู่จะทำการขุดศพของเอมม่าซึ่งเป็นภรรยาคนแรกของแฮร์รี่ขึ้นมา ซินเทียที่ได้เห็นภาพนั้นก็ถึงขั้นสติแตก คิดว่าแฮร์รี่กับแจ็คเป็นคนฆ่าเอมม่าและพวกเขาตั้งใจจะทำแบบนั้นกับเธอเหมือนกัน ซินเทียรีบกลับมาที่แคมป์และเอาเรื่องนี้เล่าให้กับลูซิลฟัง แต่ดูเหมือนว่าลูซิลนั้นจะไม่ใส่ใจในคำที่เธอพูด ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเรื่องราวไม่ใช่แบบนั้น สาเหตุที่แจ็คกับแฮร์รี่ขุดศพของเอมม่าขึ้นมานั้น เป็นเพราะว่าพวกเขาต้องการต้นไม้ต้นหนึ่งที่จะสามารถเติบโตขึ้นมาได้ในศพเท่านั้น หลังจากที่ได้ต้นไม้มาจากศพของเอมม่าแล้ว ทั้งคู่ก็ได้นำต้นไม้มามอบให้กับลูซิล ซึ่งในความเป็นจริงแล้วลูซิลเมียของแฮร์รี่นั้น เธอมีอีกอาชีพหนึ่งก็คือแม่หมอวูดู ในขณะที่ซินเทียกำลังวิตกจริตอยู่นั้น ดูเหมือนว่าทั้งสามคนกลับมีความสนุกสนานเพิ่มมากขึ้น ราวกับว่าแผนการที่พวกเขาวางไว้ใกล้จะสำเร็จลุล่วงแล้ว แจ็คได้เข้ามาหยอกล้อกับซินเทียจนทำให้เธอหวาดกลัว จนซินเทียต้องหนีเข้าไปแอบในรถบ้าน ซินเทียขังตัวเองอยู่ในรถบ้านจนผล็อยหลับไป เมื่อเธอได้สติกลับคืนมาและพบว่าทั้งสามคนหายตัวไปแล้ว ซินเทียจึงได้เดินตามพวกเขาทั้งสามคนไปที่หลุมศพของเอมม่า ทั้งสามคนได้เล่าความจริงให้ซินเทียฟังว่า จริง ๆ แล้วสิ่งที่พวกเขาปลูกก็คือดอกไม้วิเศษ ซึ่งพวกเราจะนำมันไปใช้ปรุงยาอายุวัฒนะ และหากใครที่ได้ดื่มน้ำยานี้เข้าไปจะทำให้กลับกลายเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นอีกครั้ง ซินเทียสังเกตเห็นใบหน้าของทั้งสามคนที่กำลังเยาว์วัยลง ซึ่งนั่นก็ทำให้ซินเทียรู้สึกดีใจที่ตัวเองจะได้กลับกลายเป็นสาวอีกครั้ง เธอรู้สึกเสียดายช่วงเวลา 45 ปีที่อยู่กับแจ็ค และถ้าเธอกลับกลายเป็นสาวเมื่อไหร่เธอจะทิ้งแจ็คไปแล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ทว่าแจ็คกลับทำลายความฝันซินเทียด้วยการบอกกับเธอว่า จริงๆ แล้วตัวยานี้ถูกปรุงขึ้นมาสำหรับ3คนเท่านั้น และพวกเขาจำเป็นต้องกินซ้ำอีกรอบเพื่อทำให้ยาออกฤทธิ์ดีขึ้น แจ็คได้สารภาพกับซินเทียว่าเขาเองก็คงทนไม่ได้ ที่จะต้องย้อนกลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนอย่างซินเทีย เมื่อซินเทียได้ยินแบบนั้นเธอก็เสียใจมาก และตัดสินใจวิ่งกลับไปที่แคมป์เพื่อเก็บน้ำยา เธอนำน้ำยาบางส่วนเทกลับลงไปในหม้อและเทวอดก้าเข้าไปด้วย และเมื่อทั้งสามคนกลับมาที่แคมป์พวกเขาก็ดื่มน้ำยากันต่อไป โดยที่ไม่ทันเอะใจว่าข้างในนั้นมีส่วนผสมที่ผิดเพี้ยน ทันทีที่น้ำยาผสมเข้ากับวอดก้ามันจึงกลายเป็นพิษ ซินเทียได้เฉลยตัวเองว่าเธอเป็นคนทำมันเอง และเฝ้ามองดูทั้งสามคนที่กำลังแก่ลงอย่างรวดเร็ว ซินเทียได้เฝ้ามองดูพวกเขาทั้งสามคนจากโลกนี้ไปด้วยความสะใจ ก่อนที่เธอจะดื่มน้ำยาทั้งหมดเข้าไปและทำให้ตัวเองเยาว์วัยลงอีก 40 ปี ในตอนนี้ซินเทียได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอต้องการแล้ว และเธอพร้อมแล้วสำหรับการไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ซึ่งแน่นอนว่านี่ไม่ใช่ซีรีส์ละครคุณธรรม เพราะกรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนองเป็นพันเท่า ซินเทียนั้นลืมไปว่าเจ้าหมาที่แฮร์รี่กับลูซิลเลี้ยงเอาไว้ ได้เห็นการกระทำทุกอย่างของเธอหมดแล้ว และมันก็รู้ด้วยว่าซินเทียฆ่าเจ้านายของมันตาย หมาตัวนั้นได้พยายามดิ้นออกจากโซ่จนสำเร็จ และกระโจนขย้ำซินเทียอย่างสยดสยอง ในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาได้มีสองสามีภรรยาเดินทางมาพักในป่า ซึ่งสิ่งแรกที่พวกเขาสะดุดตาก็คือลูกหมาท่าทางน่ารัก ที่กำลังคาบกระดูกชิ้นโตอยู่ในปาก โดยที่ทั้งคู่หารู้ไม่ว่านั่นคือกระดูกของซินเทีย ที่ถูกเจ้าหมาขย้ำตายอย่างน่าสยดสยองอยู่ข้างแคมป์ และนี่คือผลกรรมที่เธอควรได้รับมัน ก็เป็นอันจบตอนนี้ครับ เป็น2ตอนสุดท้ายจากซีรีส์ Tales from the Crypt ซีซั่นที่ 4 ต้องเรียกได้ว่าทิ้งทวนกันได้อย่างสนุกสนาน ซึ่งแน่นอนครับว่าซีรีส์ Tales from the Crypt นั้นยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ ยังมีซีซั่นที่ 5 6 7 รอเราอยู่ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เอาไว้ เดี๋ยวผมจะได้เอาซีซั่นต่อไปมาเล่าให้ฟังต่อครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Tales from the Crypt เอาไว้พบกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบายครับ